ในการติดต่อคบหากับหนุ่มต่างชาตินะคะ เวลาเขามาหาเรา หรืออะไรแบบนี้หรืออยู่ในช่วงที่เพิ่งจะติดต่อกันก็ตามนะคะ การส่ง message หรือส่งข้อความหรือโทรหากัน หรือวิดีโอคอลคุยกัน ถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญมาก แต่เราต้องรู้เวลาด้วยนะคะว่าเพราะว่าเวลา ของบ้านเขากับเวลาบ้านเรามันแตกต่างกันเนาะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเป็นกลางคืนเรานอนอยู่นะคะแล้วเขาเป็นกลางวัน เขาอาจจะส่งข้อความมาหาเรานะคะคือเขาจะไม่โทร แต่ในช่วงแรกๆที่เขายังไม่รู้เวลาเขาก็อาจจะมีการโทรหรืออะไร แต่ว่าพอหลังจากที่เขา balance เวลาได้ดีแล้วนะคะ เขาก็จะส่งแค่ข้อความมาหาเรา แค่นั้นฝากบอกว่าตอนนี้ทำอะไรหรือเขามีอะไรอยากจะถามเราหรือ เขาจะรอจนกว่าเราจะมีเวลาในการคุยกันนะคะ บางคนไม่ได้คุยกันทุกวันนะคะ จะคุยกันเฉพาะวันหยุดเนาะ แต่สาวๆหลายคนไม่คิดแบบนั้น คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ดึกฉันก็รอได้นะคะ คือพรุ่งนี้เช้าฉัน ก็ไปทำงานชิลๆนะไม่เป็นไร แต่คุณ ฝรั่งนะคะเขา งานก็คืองานถึงเวลานอนเขาจะนอนเลยนะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้เหมารวมว่าฝรั่งเป็นทุกคนนะคะ แต่เท่าที่ป้าแก้วเห็นมานะคะ แล้วเขาจะนัดเวลาว่าคุยกันตอนนั้นแบบนั้นแบบนี้นะคะ เราจะต้องดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่ส่งข้อความมากูก็ไม่ส่งเหมือนกันนะมึงไม่ทักมากูก็ไม่ทักไปนะ บางคน ก็เฮ้ย ส่งข้อความไปทำไมไม่บอกอ่ะกูโทรดีกว่านะคะอ้าวโทรไปไม่รับอ่ะกูโทรกระหน่ำอีกนะคะเอาไม่รับอีกอ่ะกูส่ง message ส่งข้อความไปทีๆนะคะ จน บางคนก็ไม่รับ จนบางคนเขาก็รับสายแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาทำอะไรแบบไหนอย่างไรอยู่ อันนี้ต้องมารยาทนิดนึงนะคะ คือการส่งข้อความหาคน หาฝรั่งนะคะ หรือหาใครก็ตามนะ ครั้งหนึ่งสองครั้งเขายังถึงแม้เขาจะเปิดดู แต่เขายังไม่ตอบอันนี้ก็ให้ใจเย็นๆ คือเขาอาจจะยังไม่มีเวลาในการที่จะมาตอบเราหรืออะไรนะคะ คือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเวลาแค่นี้มาตอบนิดนึงก็ได้ส่งหัวใจส่งติ๊กเกอร์ส่งอะไรก็ได้คุณ อันนี้ป้าแก้วเอาตัวเองเป็นหลักนะ บางครั้ง ป้าแก้วได้รับ message รับข้อความ ทุกวันนะคะ วันละหลาย ๆ ข้อความ แล้วก็ป้าแก้วบางครั้งก็จะเปิดดูก่อนนะคะแต่ว่าเออเดี๋ยวมีเวลาจริง ๆ เดี๋ยวจะมาตอบนะคะป้าแก้วจะเป็นคนแบบนี้ป้าแก้วก็เลยจะเข้าใจกลุ่มคนที่ เขาไม่ตอบข้อความทันที เปิดอ่านแต่ไม่ตอบข้อความทันทีนะคะแต่บางคนตอบข้อความก็ไม่อ่านผ่านไป2 วันก็ไม่ ถึงเปิดอ่านก็ไม่ตอบ อันนี้ก็ให้พิจารณาได้แล้วนะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะอ่ะวันนี้ป้าแก้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณคิดว่าถ้ารักทางไกล ในการสำคัญไหมในการส่งข้อความหากัน ในการใส่ใจเรื่องการตอบแชทการส่งข้อความหากัน อพอเราส่งปุ๊บเขาจำเป็นไหมที่จะต้องตอบทันที หรือเขาส่งมาหาเราปุ๊บ เราจำเป็นไหมที่จะต้องตอบเขาทันทีนะคะ รบกวนช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ป้าแก้วอาจจะดู คือช่วงนี้ป้าแก้วอาจจะดูโทรมๆหน่อยนะคะ มาเที่ยว แล้วก็ตอนนี้เกรียมแล้วค่ะ ตากแดดทุกวันนะคะ เป็นหวัดแดด เปลี่ยนอากาศนะคะ เอออยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน